สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้เป็นวิดีโอแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะออกไปเตะฟุตบอลนะครับ ถ้าเกิดใครตามผมมาก็จะรู้ว่าผมยังคงเตะฟุตบอลอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็จะชอบเรื่องของรองเท้าฟุตบอลอยู่บ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สะสมเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ ผมเพิ่งซื้อรองเท้ายี่ห้อใหม่ที่มีชื่อว่า Grand Sport ก็ต้องบอกว่าผมกับ Grand Sport นะครับ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด คือผมเป็นลูกค้าที่ดีของ Grand Sport นะครับ ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง ผมก็สนับสนุน Grand Sport มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬาอย่างนี้ครับ นี่คือเสื้อทีมชาติไทยนะครับ Grand Sport นะครับ เสื้อกีฬาขอนแก่น เอฟ ซี ก็ Grand Sport Grand Sport นี่ก็รุ่นของ Grand Sport รวมถึงผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างที่ผมซื้อในอดีตนะครับ ก็ยังเป็น Grand Sport นะครับ และล่าสุดสิ่งที่ผมซื้อมาก็คือสิ่งนี้ครับ รองเท้าฟุตบอลครับของ Grand Sport Grand Sport Copa X-Treme คู่นี้ฮะ สีขาวน้ำเงิน ซึ่งดูแล้วก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อน ๆ ติดตามผมมานานมาก ๆ ตั้งแต่สมัยรีวิวรองเท้าฟุตบอลเนี่ย นี่คือรองเท้าคู่แรกที่ผมโพสต์ไปเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ หรือว่าประมาณปี สองพันสิบสาม นะครับ และผมก็ได้รีวิวไว้ว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ กับเงินที่จ่ายไปวัสดุที่ได้เทคโนโลยีที่ได้ แต่หลังจากห่างหายจาก Grand Sport ไปนานนะครับ ผมก็อยากจะกลับมาสัมผัสกับมันอีกครั้งหนึ่งโดยผมก็ให้โอกาส Grand Sport อีกครั้งในปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับคู่เดิมรุ่นเดิมเลยก็คือ Grand Sport Copa X-Treme นะครับ ทุกอย่างยังคงดูเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชุดพื้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถือว่าชุดพื้นตรงนี้ผ่านเลยนะครับ ใส่เล่นสนามหญ้าเทียมได้สบายๆนะครับ หรือว่าใครเล่นสนามหญ้าจริง ผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องของ upper นะครับ ก็เป็นเรื่องของหนังแท้นะครับ เข้าใจว่าเป็นหนังวัวแท้นะครับ นี่คือรองเท้าหนังแท้แบรนด์ไทยที่คุ้มค่ามากๆคู่หนึ่ง แต่ปัญหาอย่างหนึ่งของเจ้า Grand Sport Copa X-Treme คู่นี้นะครับ ที่ยังคงเหมือนเดิมเลยก็คือปัญหาตรงบริเวณข้อเท้าและส้นเท้าที่ยังไม่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเลยนะครับ หลังจากเวลาผ่านไป เจ็ดแปด ปี ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ และก็ราคาเท่าเดิมนะครับ ถึงแม้ว่า Grand Sport Copa X-Treme คู่นี้นะครับ จะยังคงรักษามาตรฐานของราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไป เจ็ดแปด ปีเนี่ย ผมคาดหวังที่จะเห็นพัฒนาการที่ดีกว่านี้ของรองเท้าคู่นี้ เนื่องจากผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มค่ามาก และน่าเชียร์มากๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่นฟุตบอลคนไหนนะครับ หรือว่าน้องๆที่งบประมาณไม่มากอยากจะได้รองเท้าดีๆคู่หนึ่งเนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้รวมๆมันคุ้มค่าแล้ว แต่จุดเนี้ยจุดเดียวช่วยพัฒนาได้ไหม Grand Sport อันนี้ผมพูดจริงๆนะ ผมเชื่อว่าระดับ Grand Sport อะถ้าใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มากกว่านี้เนี่ย คือจะขายได้อีกเยอะ จะขายได้ดีมากเลย ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะ เชื่อผมเถอะ พัฒนาตรงบริเวณข้อเท้าให้ดีขึ้นนะครับ ผมว่าอย่างอื่นถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาเต็มประสิทธิภาพกับราคาขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคู่แข่งมันมากนะครับ แล้วก็ตัวเลือกมันค่อนข้างมากเลย ถ้าเกิด Grand Sport ยังอยากจะอยู่ในตลาดรองเท้าฟุตบอลให้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใส่ใจรายละเอียดพัฒนาตรงจุดนี้ให้ได้ให้มีความกระชับสบายมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าทำได้แน่นอน Grand Sport จะขายดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับรองเท้าฟุตบอล แล้วผมจะรอดูนะครับ ว่าแล้วก็ถึงเวลาไปเตะบอลแล้วฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับกับผมเต้ย where to run วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ